ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC แฟนเพจช่อง PP Farm Channel ครับผมมื้อนี้มาพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับอยู่ที่คอกควายน้องเหมยครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเลือกชมควายงามครับราคาเบาๆครับพี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับมื้อนี้กะมีอยู่4รายการเนาะครับผม
แม่นจ้ะสี่รายการแข่งๆเลยจ้ะ
ครับผมเบอร์โทรติดต่อครับน้องเหมยครับ
0615173181จ้ะเบอร์นี้ก็
ครับ
add ไลน์ได้จ้ะ
Facebook ครับผม
Facebook คอกควายน้องเหมยจ้ะ
ครับพิกัดฟาร์มของเขาตั้งอยู่ที่ไหนครับ
บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมการรับประกันของเขากามีใบซื้อขายใบรับประกันเนาะครับ
แม่นจ้ะรับประกันให้เบิดทุกอย่างจ้ะ
ครับ โปรโมชั่นเขากาส่งฟรี200 กิโลเมตรคือเก่า
ส่งฟรี 200 กิโลจ้ะแม่นจ้ะ
ครับผมบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องครับไปเลือกไปชมรายการแรกได้เลยครับผม
จ้า
ครับผมรายการแรกครับน้องเหมยครับ
รายการแรกเป็นเผือกทองจ้ะงามๆเลยจ้ะ
แม่เผือกท้องเห็นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ที่เด็ดครับพี่น้องครับของงามในป่าครับ
แม่นจ้ะ
ราคากะเบาๆนะครับ แม่เผือกตัวนี้
แม่นจ้ะราคากับบอหอด10ดอกจ้ะ
ครับตัวนี้รายละเอียดเพื่อนนี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
เป็นลูกของมังกรขาวจ้ะมีใบเกิดพร้อมจ้ะ
ครับผมท้องได้จากเดือนนะครับ
ท้องได้4 เดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้4 เดือนกับพ่อใดครับผม
ท้องกับ โบบัวขาวจ้ะ
ครับท้องกับโบบัวขาวนะครับ
แม่นจ้ะ
ส้นสูงเพื่อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
141จ้ะ
141นะครับ สำหรับผู้ใดต้องการควายเผือกครับโดนๆครับมีมาเถื่อครับผม
แม่นจ้ะ
อันนี้กาเผือกนี่บ่มีกาเลยครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะบ่มีกะเลยจ้ะ
ครับผมเบิ้งนะครับ ด้านหน้าเพิ่นนะครับ เขาเปิดดีครับ ตัวนี้นะครับ
บ่มีด่างเด้อจ้ะ
ครับ ตัวนี้ก็ได้แขวคู่แรกวะครับ
แม่นจ้ะสาวท้องแรกจ้ะ
สาวทองแรกนะครับ ประวัติพันธุกรรมดีครับ ผมพี่น้องครับ
แม่นจ้ะหูปที่ไปที่มาเพิ่นจ้ะ
ส่วนสูงก็ ถือว่าสูงครับ141ครับผม เบิ้งนะครับถ่ายก็เป็นถ่ายบักนาวตัดนะครับท้องลงอ่างนะครับ เบิ้งเล็บเพิ่นครับพี่น้อง นะครับ เบิ้งเล็บนะครับ โอบักพร้าวครับพี่น้อง
เล็บดีจ้ะ
นะครับ เบิ้งหน้าตานะครับ เขาเปิดครับเบิ้งรอบๆเลยนะครับ แผ่นหลังครับ แผ่นหลังนี่ถือว่าหนาครับ
แม่นจ้ะปูสาดนอนได้เลยจ้ะ
ปูสาดนอนได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเผือกเผือกที่ว่าเผือกนี่บ่มีด่างบ่มีกาครับ
แม่นจ้ะ
เป็นเผือกฝ่ายเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับหาง
สีชมพูอองตองเลยจ้ะ
ครับสีชมพูอองตอง
หายากพร้อมเลยจ้ะบ่ซุ้มที่แบบบ่มีกะจ้ะบ่มีด่างจ้ะ
ครับผมหางเพิ่นกับสีท้องงามครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหางเพิ่นกะเลยหัวเข่าเพิ่นไปเลยจ้ะ
ครับเล็บก็สวยนะครับ เบิงแล้วก็ตำหนิบ่มีครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องครับมาฟังว่าน้องเมยจะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้75,000 บาทจ้ะ
75,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ถือว่าราคานี่ต่อรองได้อีกนะครับ
ราคานี่กะต่อรองได้ แม่นจ้ะ
คันแม่นหมองอื่นนี่เป็นแสน
แม่นจ้ะ
ครับมันช่วงได้แรงกันบ่200,000บ่ครับแม่นี่
น่าจะเป็นได้จ้ะ
นะครับ ประกันท้องประกันตำหนินะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งโดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนิครับ
แม่นจ้ะ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปนี่ก็ถือว่าคักก็ถือเลข
แม่นจ้ะสมูทดีพร้อมจ้ะตัวนี้
ครับ ได้ของดีครับ
เนื้อหนังเพิ่นกะนา
ลำคิงลำโตนะครับ เบิ่งบ่มีเบื่อครับผม
แม่นจ้ะออกบ่ได้เลยจ้ะคันเห็นตัวแท้
ตัวแรก ครับแต่ตัวแรกก็ที่เด็ดแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เปิดหัวแห่นี่ตัวนี้แข็งๆเลยครับ ราคานี่ ผู้ใดไวก็ได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ฟ้าวหยิบหูโทรหา ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับผม
จ้า
ครับ เบอร์ต่อไปครับผม
จ้า
ครับ รายการที่ 2 ครับ มีแต่ใหญ่ๆครับมื้อนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ
แม่ท้องไซส์ใหญ่ๆคือเก่าจ้ะ
แม่ท้องไซส์ใหญ่ๆ อันนี้ก็สาวท้องแรกคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ สาวท้องแรก เพิ่นมีใบเกิดพร้อมจ้ะ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับน้องเหมย
ลูกสาวของมณีแดงจ้ะ
ลูกสาวมณีแดง ท้องจักเดือนครับผม
ท้อง 8 เดือนแล้วจ้ะกับช้างอุดรเด้อจ้ะ
ท้อง กับช้างอุดร ส่วนสูงเพิ่นอยู่เท่าใดครับ
ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ 143 จ้ะ
143 นะครับผมส่วนสูงนะครับ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าใหญ่ครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้าไปก่อนครับ ตัวนี้ก็อัตลักษณ์ชัดเจนครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผม คออ่องนะครับ ถุงน่องขาวนะครับ ตัวนี้ก็เบิ่งหน้านะครับ เขาเปิดดีครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
เอิกบักพร้าวก็ใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็นี่ขนาดท้องแรกเด้เนาะครับ
แม่นจ้ะ ท้องแรกจ้ะ
ท้องสองท้องสามไปนี่ รับประกันเลยว่า 145 บวกมีแน่นอนครับ
แม่นจ้ะ
ดีบ่ดีก็ 147 เนาะครับน้องเหมย
แม่นจ้ะ
ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ รอบๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายเพิ่นนะครับ โอ้ หางยาวเป็นพั่วเป็นพั่วเลยครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ เบิ่งนะครับ แผ่นหลังเพิ่น
บ่มีตำหนิเด้อจ้ะ
บ่มีตำหนินะครับ เบิ่งหลังพี่น้อง หลังนี่ปูสาดนอนได้เด้อครับ
แม่นจ้ะ หนาๆเลยจ้ะตัวนี้
ครับท้ายนี่กำลังจะมานะครับ ท้ายกำลังจะมานะครับ เบิ่งด้านนี้ครับผม สีนะครับก็เข้มนะครับ สี
แม่นจ้ะ
นะครับ อัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนครับ เบิ่งนะครับ เล็บนะครับ
เล็บสวยจ้ะ
ครับ เล็บสวย นมนี่กะนมงามครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับ เบิ่งแล้วกะตำหนิบ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อ
ครับ จ้ะ ขวัญกระจับดีครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วกะบ่เปิดบ่นายครับ เบิ่งบ่เบื่อครับ เบิ่งควายตัวนี้นะครับ
เลี้ยงง่ายกินง่ายพร้อมจ้ะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของมณีแดงนะครับท้องกับช้างอุดร
แม่นจ้ะ
8 เดือนครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ มีเอกสารครบเด้อจ้ะ
ครับส่วนสูง 143 นะครับ เดี๋ยวมาฟังราคาครับว่าน้องเหมยจะเปิดตัวนี้ราคาใดครับ ตัวนี้นี่น้องเหมยเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดเบาๆจ้ะ 65,000 บาทจ้ะ
65,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ควายสาวท้องแรกครับ สูง 143 นะครับ
แม่นจ้ะ อนาคตเพิ่นไกลแน่นอนจ้ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ อนาคตไกลครับพี่น้องครับ ราคานี่ก็ถือว่าถืกครับพี่น้อง ผู้ใดได้ไปนะครับ สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งรูปภาพเพิ่มเติม วิดีโอเพิ่มเติมก็ทักไลน์ทักเฟซโทรสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ ตัวต่อไปครับน้องเหมยครับ
จ้า
ครับผม รายการที่ 3 อันนี้กะเด็ดอีกแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ อันนี้รายละเอียดเพิ่นจังใดนะครับ
อันนี้สาวน้อยจ้ะ ลูกของพ่อเก้าเจริญจ้ะ
ครับ สาวนะครับ
แม่นจ้ะ
สาวนี่ก็ใกล้ผสมแล้วครับตัวนี้
แม่นจ้ะ สาวใกล้ผสมจ้ะ
ครับ ลูกของเก้าเจริญ
แม่นจ้ะ มีใบเกิดพร้อมจ้ะ
มีใบเกิดนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่นอายุได้จักปีครับผม
18 เดือนจ้ะ
18 เดือนนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ ฟันน้ำนมอยู่จ้ะ
ครับ ฟันน้ำนมนะครับ ตัวนี้ก็ลูกของเก้าเจริญ ส่วนสูงเพิ่นอยู่เท่าใดครับ
อนาคตไกลจ้ะ 137 จ้ะ
ส่วนสูง 137 ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ มาเบิ่งนะครับ รอบๆครับผม ตัวนี้ก็ท้ายบักนาวตัดเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สีดอกเหลาพร้อมจ้ะ
ครับ สีดอกเหลานะครับ แข้งขาเล็บก็งามครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งด้านหน้านะครับ เขาเปิดดีครับ
เขาเปิดดีค่ะ
ตัวนี้ เขาเปิดดีนะครับ
หัวหมอทองพร้อมจ้ะ
ครับ หัวหมอทองนะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคออ่องนะครับ
แม่น เพิ่นมีอัตลักษณ์ครบเลย
ครับ จ้ะ อัตลักษณ์ครบ ขวัญกระจับดีนะครับตัวนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ลำคิงยาวเด้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะยาวปานรถไฟเลยจ้ะ
นะครับ ยาวปานรถไฟเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าเลี้ยงครับ ตัวนี้สาวใกล้ผสมตัวนี้ ฮู้ๆ นะครับ นิสัยดีนะครับบอกเลยว่า
แม่นจ้ะ
อนาคตไกลครับ ก็สิมี 140 บวกนะครับ
แม่นจ้ะ เลี้ยงเอาอนาคตจ้ะ ได้แท้แน่นอนจ้ะ
ตัวนี้ก็เพิ่นเกิดจากแม่ 145 นะครับ
แม่นจ้ะ
เกิดจากแม่ 145 นะครับ ตัวนี้
เล็บเพิ่นก็งามเด้อจ้ะ
เล็บงามนะครับ ตัวนี้น้องเหมยเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ 35,000 บาทจ้ะ
35,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้จ้ะ
ราคานี่ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ก็ โอ้ กกหางยาวดีนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หางเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะครับ ท้ายบักนาวตัดนะครับ หนาๆ ครับ เบิ่งแล้วก็โดยรวมบ่มีตำหนิครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนราคานี่ก็ต่อรองได้นะครับ อยากได้นะครับ รูปเพิ่มเติม วิดีโอเพิ่มเติมก็ทักไลน์ ทักเฟซเข้ามาได้นะครับ
แม่นจ้ะ
โทรสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็คือเฮาก็มาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ฟังคร่าวๆ นะครับ รายละเอียดนะครับ อยากฟังเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมประวัติเพิ่น ที่ไปที่มากะโทรมาสอบถามหรือทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้ครับผม
จ้ะ
สำหรับตัวนี้กะผู้ใดได้ไปกะถือว่าดีครับพี่น้อง สายพัฒนาครับ ครับ รายการต่อไปครับน้องเหมยครับ
จ้า
ครับผม รายการที่ 4 ครับน้องเหมยครับ
จ้ะ รายการสุดท้ายแล้วจ้ะ
ครับ รายการสุดท้ายนี่ มื้อนี้มีแต่เด็ดๆ เนาะครับ
แม่นจ้ะ เด็ดๆ เลยจ้ะ ครับ โคมนี่กะเด็ดจ้ะ
ครับ ปิดท้ายด้วยแม่ลูกนะครับ มาเบิ่งลูกเพิ่นก่อนนะครับ
แม่ลูกสาวจ้ะ
แม่ลูกสาวนะครับ ตัวนี้รายละเอียดเพิ่นจังไดครับน้องเหมยครับ
แม่ลูกสาวแม่เพิ่นกับผสมแล้วจ้ะซื้อสองรุ่นสามจ้ะ
ครับ ซื้อสองรุ่นสามนะครับ
ลูกเพิ่นเป็นของลูกของเก้าเจริญจ้ะ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ
ผสมกับปังสยามเด้อจ้ะ
แม่ผสมกับปังสยามนะครับชุดนี้ก็ซื้อสองรุ่นสามนะครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
โอ้ ตาสะออนพี่น้องครับ
กินเก่งคักจ้ะ
ครับ ผลงานการจ่ายลูกครับ เบิ่งแข้งขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของเก้าเจริญนะครับ
แม่นจ้ะ
ลูกเพิ่นนี่อายุจักเดือนครับผม
ลูกเพิ่นเพิ่ง 4 เดือนเองจ้ะ
4 เดือนกว่าบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ จะเข้า 5 เดือนนะครับ เบิ่งนะครับ ลำคิงเพิ่นครับ แข้งขาใหญ่ โอ้ หนาๆ ครับ ลูกกะท้ายบักนาวตัดนะครับ
เห็นผลงานแล้วเป็นตาซื้อคักจ้ะพี่น้อง
ครับผม แม่เพิ่นกะเป็นลูกแรกเนาะครับ
แม่นจ้ะ ลูกสองพร้อมสิไป
ลูกสองพร้อมสิไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เพิ่นครับผม แม่นี่กะอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
แม่นจ้ะ
คออ่องนะครับ ถุงน่องขาวครับพี่น้องครับ เล็บแข้งเล็บขาเพิ่นนะครับ
เล็บก็ดีเด้อจ้ะ
เล็บนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งอกบักพร้าวนะครับ นี่แหละครับ
เอิกบักพร้าวก็ใหญ่เด้อจ้ะ
ครับ เป็นควายที่อ่างนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็ผสมกับปังสยาม
ปังสยามจ้ะ
ครับ ผสมผ่านรอบไปครับ
ผ่านรอบหนึ่งจ้ะ
ครับ ผ่านรอบหนึ่งจะเข้ารอบสองนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งนะครับ วงเขา
เพิ่นห่วงกินหญ้าเด้อจ้ะ
เปิดกว้างดีครับพี่น้องนะครับ กินหญ้ายามมื้อแลงนะครับน้องเหมย
แม่นจ้ะ
ครับ
กำลังสิแซ่บสินัว
แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรนะครับ น่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาฟังราคาครับ แม่ลูกนี่ซื้อสองได้สาม เอ้ย รุ่นสามนี่ น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับ
เปิดไว้ 59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทนะครับ ส่วนสูงแม่เพิ่นก็สูง 140 บวกลบ
141 บวกลบจ้ะ
ครับผม ส่วนสูงก็ 140 บวกลบนะครับ พี่น้องครับ ควายนี่กินเก่งนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นก็ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับเลี้ยงนะครับ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้มีหญ้าแล้ว มาอยู่นี่นี่อ้วนครับ กินหญ้า
กำลังเต็มจ้ะ
กินเฟียงเก่งๆ นะครับ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แบบเรียวๆ เลยครับ
ลูกเพิ่นก็เต็มเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีจ้ะ
ครับ น้ำนมแม่ดีนะครับ แม่ก็หางเป็นพั่วเป็นพั่วครับ
แม่นจ้ะ
ตำหนิตีคนบ่มีครับ
ลูกเพิ่นเหลืองอุ้ยหุ้ยจ้ะ
ครับ ลูกนี่สีเหลือง สีงามครับ
แม่นจ้ะ
ตำหนิอีหยังก็บ่มีครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้พร้อม
ครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากได้นะครับ มักโคมใดก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
แม่นจ้ะ
อยู่นี่ก็มีควายมาให้เลือก 10 กว่าโตครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
อันนี้เฮามาเบิ่ง เฮาลงให้เบิ่งนี่ มื้อนี้ก็มีสี่รายการครับ ที่เหลือก็จะลงให้เบิ่งซุมื้ออยู่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเรื่อยๆ
อยากมาเบิ่งหน้าคอกก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ
แม่นจ้ะ
ข้างหลังนี่หลายครับ ควายครับ นี่ครับ เผือกนี่ก็บ่ได้มีตัวเดียวเด้อครับ มีหลายนะครับ แม่ลูกก็มีหลายโคมครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งก็มาเบิ่งหน้าฟาร์มได้นะครับ พิกัดเฮาก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่สี่รายการนะครับ
จ้ะ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อบ่ให้พลาดของสวยของงามจากทางฟาร์มเฮานะครับ
แม่นจ้ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ